วันนี้จะพามาแวะชิมกาแฟที่คาเฟ่กาแฟไฟป่าค่ะ อยู่ที่ศูนย์ป้องกันไฟป่าภูเก้าภูพานคำทางลงมาจากสกายวอล์คภูแอ่นนะคะ ลงมาอีกนิดนึงค่ะ ถ้ามาจากทางเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ เราไม่ได้มานานแล้วนะคะ เรามาครั้งก่อนตอนนั้นน้ำเต็มตลิ่งเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เดือนเมษานะคะ น้ำลดลงไปเยอะเลย ลงไปตรงนู้นเลยค่ะ แต่บรรยากาศก็ยังมีลมเย็นๆอยู่นะคะ ก็ได้อีก feel นึงค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจิบกาแฟช่วงบ่ายได้นะคะ มีชิงช้าให้เรานั่งเล่นสบายๆด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟสักแก้วก่อนนะคะ <laughs> ได้ค่ะปูชิโน่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ ห่อนนะจ๊ะ <laughs> มีคนมาหลายบ่แม่
ฮ้อนจ้ะ โอ้ยเงียบ
เงียบเนาะ
จ้ะ
แม่นี่ดอกช่วงนี้มันห่อน
เออเพิ่งมันฮ้อนเนาะอากาศมันร้อน
<laughs> ช่วงมันห่อนจ้ะ
คันนั้นคันฝนตกแล้วน่ะเออเย็นๆน่ะก็มีอยู่
ช่วงอันฝนตกเย็นๆเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศก็ดีคือเก่าแหละเพียงแต่บ้านบ่มีน้ำ <laughs> น้ำลงไปหลายเลยน้ำแห้งแห้ง แต่บรรยากาศก็ได้คือเก่าลมเย็นสบาย แต่มื้อนี้มาบ่มีคนเลย มีคนมากางเต็นท์บ่จ้ะ
บ่จ้ะหัวหน้า
บ่มี <laughs> มันร้อนเนาะ คน
เพิ่นเซาให้กาง หัวหน้า
โอ้เพิ่นเซาให้กางเต็นท์แล้วติจ้ะ
จ้ะ
เป็นเพราะบ่มีน้ำบ่ฮึเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
จากเพิ่น
<laughs> หัวหน้าเพิ่นบ่ให้กางเต็นท์แล้วแม่นบ่
จ้ะ
กินกาแฟก่อนค่อยเดินทางต่อ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ วิวภูเขาก็มีเด้อค่ะ
Walk these streets with me. I'm doing decently.
ถึงอากาศ สิร้อนแต่ก็มีลมเย็นอยู่เนาะ
Yeah.
จ้ะ
I'm trying to realize
ขนมปังปิ้งยังมีคือเก่าบ่จ้ะ
มีอยู่จ้ะ
มีเหมือนเดิม คาปูชิโน่ร้อนเท่าไหร่นะคะ
จ้ะ 30 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
30 บาทค่ะ
Oh, now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.